สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเนี่ยบ้านเกษตรฟาร์มนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดในเรื่องของ power supply นะครับ หรือ adapter นะครับ ไม่ได้พูดเกี่ยวกับด้านการเกษตรนะครับ แต่ก็มีส่วนสำคัญ เพราะว่าณวันนี้นะครับภาคการเกษตรจะเราหรือเรียกว่า smart farm นะครับ ที่ใช้ระบบ smart farm จะมีเรื่องระบบควบคุมเข้ามานะครับ ระบบควบคุมก็จะต้องมีแหล่งจ่ายนะครับ ที่เป็นอะแดปเตอร์หรือเป็นหม้อแปลงนะครับ อย่างที่ผมใช้ภายในฟาร์ม หรือทำให้ลูกค้าก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ มีด้วยกันหลายรูปแบบนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้นะครับ รูปแบบวงจรนะครับ พอดีได้โพสต์ไปนะครับ เรื่องตอนอะแดปเตอร์มันเสียนะครับ ตัวนี้นะครับพอดีมีเรื่องมดเรื่องจิ้งจกเข้าไปทำให้เกิดการช็อตภายในนะครับ ก็เลยมีคนสอบถามนะครับ เข้ามาโทรสอบถามเข้ามาว่าจะแก้ไขยังไงได้บ้าง เพราะก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับ บางท่านก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ ก็เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือผมมาพูดเรื่องเรื่องหลักการคร่าวๆ เพราะว่ามันจะไม่หนีจากกัน ไม่หนี กว่ากันสักเท่าไหร่ในเรื่องของ รูปแบบการออกแบบวงจร และพอดีได้อะแดปเตอร์นี้มาใหม่นะครับ มาจากประเทศจีน ซึ่งการจัดเรียงวงจรเนี่ยมันมองได้ง่ายมาก ก็คือไฟ เอ ซี นะครับ ผ่านเข้ามาผ่านหม้อแปลงนะครับ ผ่าน C Rectify นะครับ ออกมาเป็น สิบสอง โวลต์ นะครับ อันนี้คือรูปแบบการ จัดเรียงแบบง่ายๆทำให้วันนี้ผมมาแบ่งปันความรู้ได้นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ วี เอ ซี นะครับ วี เอ ซี นะครับ ไฟกระแสสลับผ่านไดโอดบิดเข้ามานะครับ เพื่อให้เป็นกระแสตรง จะได้อยู่ประมาณ สามร้อย พอผ่านมาแล้วนะครับ ไฟจะยกระดับมาอยู่ที่ สามร้อย โวลต์ วี ดี ซี นะครับ วี ดี ซี ก็คือ สามร้อย โวลต์ ไฟตรงผ่าน C capping นะครับ แล้วก็จะมี ไอ ซี หรือ ไอ จี บี ที นะครับ ไม่ใช่ ไอ ซี ครับ ไอ ซี จะมี ไอ ซี ภายในนี้นะครับ ข้างหลังนี้นะครับ เพื่อสร้างพันนะครับ หรือใช้ขดลวดตัวนี้ก็ได้ ตรงนี้ผมยังไม่ได้ดูวงจรนะครับ บางบางยี่ห้อก็ใช้ขดลวดในการสร้างพันนะฮะ มาเพื่อเปิดวงจรให้กับ ไอ จี บี ที เพื่อนำไฟ สามร้อย มาเข้ารูปแบบของการทำไฟกระตุก หรือไฟเป็นจังหวะจังหวะนะครับ เพื่อที่จะ ผ่านหม้อแปลงชุดนี้นะครับ คือหม้อแปลงจะทำงานได้ต้องเป็นลักษณะของไฟสลับ หรือไฟกระแสสลับนะครับ ฉะนั้น สามร้อย โวลต์จะผ่านหม้อแปลงเลยไม่ได้ ต้องทำให้เกิดกระแสสลับ ฉะนั้นมันก็จะผ่าน ไอ จี บี ที ตัวนี้เพื่อการสร้างกระแสสลับนะครับ พอทำการกระแสสลับปุ๊บเนี่ยจะเกิดการยุบตัวพองตัวของขดลวดนะครับภายในหม้อแปลง พอเกิดการยุบตัวพองตัวก็จะเกิดสนามแม่เหล็กที่วนนะครับวนไปยังขดลวดอีกฟากหนึ่งนะครับที่จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์ออกมานะครับ นี่แหละครับก็คือหลักการเหตุใดถึงต้องเป็นรูปแบบของ switching นะครับ เพราะว่าหม้อแปลงนะครับ พื้นฐานของการทำแรงจ่ายถ้าใช้หม้อแปลงขนาด สิบสอง โวลต์นะครับก็คือไฟบ้านเสียบเข้ามาผ่านหม้อแปลง สิบสอง โวลต์นะครับ มันจะเป็นหม้อแปลง เก้า โวลต์ วี ดี ซี นะครับแล้วก็ ออกมาผ่านไดโอด bridge ผ่าน rectifier นะครับ เจ็ดแปดหนึ่งห้า ไฟ ดี ซี ออกมาก็จะอยู่ประมาณ สิบสอง โวลต์นะครับซึ่งหม้อแปลงตรงนี้นะครับที่ใช้จะมีขนาดใหญ่มาก สาม แอมป์จะขนาดเท่าประมาณผลส้มนะครับ แล้ว แล้ววงจรที่ท่านเห็นอยู่นี้ในมือผมนะครับอันนี้เป็นขนาด ยี่สิบห้า แอมป์นะครับถ้าเป็นหม้อแปลงจะมีขนาดใหญ่มากๆพอสมควรทำให้การติดตั้งนั้นยากนะครับแล้วก็ความนิ่งในการจ่ายไฟนะครับจะน้อยกว่านะครับเพราะ รูปแบบของวงจร switching นะครับหรืออะแดปเตอร์เนี่ยจะจะมี feedback นะครับจากการตรวจสอบของแรงดันนะครับถ้ามันมี load ที่เยอะขึ้นก็จะส่งผ่านเข้ามาเพื่อ on หรือเพิ่มไฟจากต้นทางให้มากขึ้นนะครับมันก็จะมีรูปแบบของการทำงานนะครับแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นหม้อแปลงนะครับ มันไฟตกแล้วก็คือตกเลยนะครับปัญหาก็จะเกิดในภาค ภาคอิเล็กทรอนิกส์ภาควงจรที่เราใช้นะครับคือหม้อแปลงเนี่ยจะทนมากแต่มันจะไม่สามารถจ่ายไฟได้แบบ linear นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาผมเขียนวงจรนะครับ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับแล้วก็ นักเรียนนักศึกษานะครับ ภาคอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้ก็สามารถนำไปเป็น แนวทางนะครับ เพราะว่ายังไงต้องใช้นะครับภาค switching หรือไม่ก็เป็นพวกหม้อแปลงนะครับต้องมาใช้ในการอ, ออกแบบวงจรนะครับหรือในการซ่อม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ เบื้องต้นผมก็เขียนไว้แล้วนะฮะ ก็เลยมาถ่ายเป็นวิดีโอเลยดีกว่านะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับจะผ่านฟิวส์นะครับฟิวส์แล้วแต่วงจรจะออกแบบมีหรือไม่มีก็ตามนะครับผ่านฟิวส์ผ่านไดโอด bridge นะครับพอผ่านไดโอด bridge มาจากไฟ เอ ซี นะครับ ผ่านไดโอด bridge มาจะเป็น สามร้อย โวลต์ วี ดี ซี ซึ่งเป็น สามร้อย กระแสตรงนะครับ ผ่าน C coupling นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ C ต้องมีขนาดนะครับไม่ต่ำกว่า สามร้อย โวลต์ วี ดี ซี นะครับหรือไม่ต่ำกว่า สามร้อย โวลต์นะครับส่วนมากที่ขายกันก็จะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ความจุแล้วแต่จะกี่ไมโคร สิบ ไมโครฟารัดก็ได้ นะครับหรือ สิบหก อะไรเงี้ยนะครับได้ใช้ได้นะครับ ไฟส่วนหนึ่งนะครับที่ออกมานะครับก็จะมาผ่าน ขดลวดหม้อแปลงนะครับ ตรงนี้จะเป็นขดลวดหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้ครับด้านนี้นะฮะ ผ่านเข้ามานะครับ แล้วก็ผ่าน ทรานซิสเตอร์นะครับ ไอ จี บี ที แล้วก็ ลงกาว ไฟจะผ่านมาได้นะครับก็ต้องเกิดจากการเปิดวงจร นะครับโดยส่วนมากนะครับ ภาค switching จะใช้ ไอ ซี นะครับในการเปิดวงจรบางภาคอาจจะใช้เป็น ขดลวดนะครับสร้างความถี่ ในการเปิดวงจรนะครับ ส่วนนี้นะครับนะ ถ้าถ้าเห็นสัญลักษณ์จะเป็นพวกทรานซิสเตอร์แต่ส่วนมากจะใช้เป็น ไอ จี บี ที ก็แล้วแต่เบอร์นะครับที่จะออกแบบ นะครับ ส่วน ไอ ซี ก็จะมี ไฟเลี้ยง วี ซี ซี นะครับเป็นไฟเลี้ยงนะครับ ไอ ซี จะสร้างอะไรนะครับจะสร้างพันนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ modulation นะครับ เพื่อให้เกิดไฟกระตุกก็คือไฟเดี๋ยวจะวิ่งผ่านขดลวดมาเป็นจังหวะปุ๊บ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 เข้ามานะครับไฟจะวิ่งผ่านมา ลงกาวนะครับ พอขดลวดเกิดการ ยุบตัวพองตัวนะครับมันก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก วนนะครับ สนามแม่เหล็กวน วนผ่านขดลวดอีกขดหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับขดลวดนี้ก็จะลงกาวเหมือนกัน นะครับผ่านจึงทำให้เกิดแรงดันนะครับพอเกิดแรงดันปุ๊บ ไฟที่ได้อาจจะเป็นเก้าโวลต์สิบโวลต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผ่านไดโอด bridge rectify ออกมานะครับ โอเคครับก็จะมาเป็นบวก สิบสองโวลต์ วี ดี ซี ที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ ก่อนผ่านมาก็จะมี C นะครับเพื่อทำให้เกิด แรงดันนะครับที่นิ่งและก็เรียบนะครับ คือจะนิ่งเรียบยังไงก็คือไฟนะครับไฟ เอ ซี นะครับมันจะเป็นลักษณะคลื่นเป็นพันแบบนี้นะครับ นะฮะ พอผ่านไดโอดปิดมานะครับ มันจะเป็นคลื่นแบบนี้ นะครับ ถ้าใช้ สโคปจับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับหรือเป็นฟันเลื่อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอคลื่นแบบนี้นะครับผ่าน ผ่านหม้อแปลงแบบเป็นจังหวะจังหวะนะครับ มันก็จะมาเป็นลักษณะแบบเดียวกัน แต่อาจจะเล็กลงนะครับ เพราะว่าเกิดการ drop แรงดันลงมานะครับ นะครับ จากตรงนี้ก็ออกมาเป็นลักษณะที่น้อยลงนะครับ เป็นโวลต์ที่น้อยลงนะครับ จาก สามร้อย โวลต์ อย่างที่ผมบอกอาจจะออกมาสัก สิบ โวลต์นะครับ หรือ สิบห้า โวลต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ อพอผ่านไดโอด bridge อพอผ่านไดโอด bridge นะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะ ขึ้นลงขึ้นลงสี่เหลี่ยม จริงๆก็ไม่ไม่ถึงกับลงสุดนะครับ เป็นหยักอย่างนี้นะครับ พอผ่าน C นะครับ ผ่าน C มันก็จะออกมาเป็นเส้นตรง นะครับทำให้ไฟนั้นเกิดความ linear มากขึ้น ทีนี้ปัญหา เดี๋ยวผมใส่ ground ตรงนี้ก่อน อันนี้ก็คือไฟลบนะครับ ปัญหาที่ว่าเมื่อเวลาเราต่อโหลดที่มากขึ้นนะครับ ที่เราจะไปใช้งานตรงนี้นะครับ วงจรมันจะตรวจสอบได้ยังไง ถ้าเราสมมติเราไปต่อพัดลม หนึ่งตัวสองตัวไม่มีปัญหา ถ้าสิบตัวยี่สิบตัว หรือวงจรทั้งหมดสิบบอร์ด มันก็จะมีวงจรตรวจสอบแรงดันนะครับ ที่ต่อจากตรงนี้ออกมานะครับ เป็นจะเป็น ไอ ซี อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็น ไอ ซี ก็ได้นะครับ เทียบ ground นะครับ หรือบางส่วนมากวงจรจะใช้เป็น opto นะครับ opto นะครับ ในการที่จะ สร้างแรงดันย้อนกลับเข้ามาตรวจสอบนะครับ มาไหนนะครับ มันจะวิ่งมานะครับ วิ่งมา เข้าที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เขาเรียกวงจร feedback นะครับ พอมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะสั่งการ ไอ ซี ตัวนี้เอ้ยโหลดมากขึ้นแล้วนะทำในเรื่องของการ switching เนี่ย หรือทำไฟตรงนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะจ่ายออกไปนะครับ นี่นะครับรูปแบบของอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันให้ให้ ผู้ที่สนใจนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับณวันนี้การแบ่งปันในองค์ความรู้ตรงนี้นะครับ ยังมีน้อยนะครับ แต่จะให้มากหรือละเอียดกว่านี้ก็จะ ก็จะทำให้ยากเข้าไปอีกนะครับ ส่วนไหนที่พอแบ่งปันได้นะครับ แล้วก็ลองไป test ไปซ่อมกันดู นะครับ วงจรก็จะประมาณนี้นะครับ รูปแบบ ของวงจรนะครับ โอเคครับก็ นะฮะ อย่างที่ผมได้อธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับ แล้วก็รูปแบบวงจรก็จะลักษณะคล้ายๆใกล้เคียงกัน ถ้าให้ง่ายต่อการซ่อมนะครับ ไปซื้ออะแดปเตอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ราคา soft ลงวันนี้ ซึ่ง อะไหล่นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จะเป็นลักษณะทั่วไปนะครับ จะสามารถทำให้ถอด มาซ่อมมาเช็คได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็วงจรนะครับ รูปแบบของวงจรเนี่ยนะฮะ อะแดปเตอร์ที่ผมเขียนอยู่เนี่ยจะใช้กันเยอะนะครับ ในภาค จ่ายไฟไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จมือถือโทรศัพท์ ชาร์จคอมพิวเตอร์นะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ลักษณะเป็นอะแดปเตอร์ที่ต่อเสียบนะครับ เป็นแหล่งจ่าย เป็นพวกเราเตอร์นะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะมีอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าราคามันไม่สูงท่านก็เปลี่ยน นะครับ แต่ถ้าอยากจะรื้ออยากจะซ่อมรูปแบบวงจรก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็แรงดันไฟที่ออกนะครับ ลองไปดูที่ nameplate นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวชาร์จนะครับ อย่างที่ชาร์จโทรศัพท์ก็จะออก ห้า โวลต์อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมใช้ สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า อันนี้ nameplate ของวงจร ตัวนี้นะครับ ที่ได้มา อ่า ที่ <coughs> nameplate เขาเขียนไว้นะครับ สามร้อย วัตต์ สิบสอง โวลต์นะครับ กระแสไฟที่ได้นะครับ ยี่สิบห้า แอมป์ input ที่เข้านะครับ เป็นไฟกระแสสลับตั้งแต่ หนึ่งร้อย โวลต์ ถึง สองร้อยสี่สิบห้า โวลต์นะครับ เฮิร์ตซ์อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ถึง หกสิบสาม เฮิร์ตซ์นะครับ input ที่นำมาใช้นะครับ ฉะนั้นก็ใช้ไฟได้ ใช้ไฟบ้านเราได้นะครับ ของประเทศไทยได้ หรือจะไปต่างประเทศก็ใช้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ ก็แล้วแต่นะครับ ก็ อย่างที่บอกนะฮะ อันนี้เป็นขนาด ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ ถ้าเป็นหม้อแปลงก็ ใหญ่มากนะครับ ทำให้การประกอบ เข้ากับกล่องหรือตู้ control เป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ ก็วันนี้มีแบ่งปันประมาณนี้นะครับ พอดีได้สอบถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าจะแนวทางซ่อมเป็นแบบไหน ผมจะบอกเลยมันก็ จะงงนะครับ รูปแบบการซ่อมนะครับ จะใช้มิเตอร์อย่างเดียวก็ได้ แต่ก็ไม่ง่ายนะครับ แต่เป็นพื้นฐานที่จะต้องมี ควรท่านควรจะมี generator นะครับ ควรจะมีออสซิโลสโคปนะครับ ในการจับสัญญาณ พลันที่ออกมานะครับ จะเหมาะกว่านะครับสำหรับคนที่จะเป็นช่างซ่อมนะครับ อย่างตัวผมเองก็ไม่ได้มี scope อะไรมาจับนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราดูที่ว่ามันสามารถที่จะนั่นได้ไหมอะไรได้ไหมก็ คือคือคือได้ผ่าน งานตรงนี้มาก็จะพอรู้ว่าแรงดันที่ออกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหน แต่เราจะไม่เห็นรูปพันนะครับ สัญญาณที่ออกมันจะ linear มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าถ้าชั้นถ้าท่านใช้ digital meter หรือจะเป็น มิเตอร์เข็มอะไรก็แล้วแต่มันจะออกมาเป็นแค่ตัวเลขนะครับ เราจะไม่รู้เลยว่าสัญญาณพันเป็นแบบไหน linear มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าภาคจ่ายไฟท่านวัดออกแล้ว สิบสอง โวลต์โอเคก็คือจบ นะครับ แต่วงจรอย่างอื่นอย่างเช่นเครื่องเชื่อม นะครับ ผมเคยซ่อมเครื่องเชื่อมไปแล้ว บอร์ดแอร์นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกันไม่ยากนะครับ สำหรับคนที่ผ่านงานมานะฮะมันก็จะมองว่าไม่ยาก เพราะว่าก็เป็นรูปแบบอินเวอร์เตอร์เหมือนกัน ไฟที่จะไปจ่ายให้กับ คอมเพรสเซอร์ ไฟที่จะไปจ่ายให้กับบอร์ด ควบคุมอุณหภูมิแอร์เซนเซอร์แอร์อะไรก็แล้วแต่ ก็จะใช้ เมนบอร์ด คล้ายๆกันนะครับ รูปแบบวงจรก็จะคล้ายๆกันนะครับ โอเคครับ ก็ลาไปก่อน เพราะคลิปก็ยาวมากแล้ว ก็ขอแบ่งปันตรงนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนักเรียนนักศึกษานะครับ สามารถ นำแนวทางตรงนี้นะครับ เพื่อไปใช้ ในการตรวจเช็คซ่อม power supply นะครับอะแดปเตอร์ของท่านได้นะครับ หรือถ้า มีปัญหาอะไรก็สามารถ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตอบผมจะตอบเป็นภาพรวมๆนะครับ คงจะไม่ได้บอกวิธีซ่อมอะไรมากมายนะครับ แต่ณวันนี้ภาคการเกษตร องค์ความรู้ส่วนหนึ่งที่จะต้องมีในธุรกิจเกษตรจะต้องมีส่วนนี้นะครับ ถ้าท่านจะเป็นสมาร์ทฟาร์มนะครับ ที่จะนำมาใช้อย่างน้อยท่านจะต้อง แก้ไขเบื้องต้นได้นะครับ เพราะว่าถ้าระบบมันมีปัญหามันก็จะมีผลกับต้นพืช นะครับ ถ้าไม่นานมาก หรือ สามารถแก้ไขได้ทันก็โอเค ถ้าไม่สามารถแก้ไขได้หรือมีสเกลที่ใหญ่ๆนะครับ อันไหนสามารถแก้ไขได้ทันก็ควรที่จะทำ นะครับ สมาร์ทฟาร์มทำให้ท่าน ทำงานง่าย ทำให้ท่านได้รู้ ข้อมูล ทำให้ท่านมีเวลาไปทำอย่างอื่น แต่ ไม่ได้ทำให้ท่านปลูกพืชได้ง่ายขึ้น นะครับ ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ในการเรียนรู้ในการปลูกพืช ในการเป็นสมาร์ทฟาร์มนะครับ โอเคครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ กับผมเนี่ยบ้านเกษตรฟาร์มนะครับ วันหน้ามีอะไรดีๆ ก็จะมาแนะนำแล้วก็จะมาบอกกล่าวมาแบ่งปันนะครับ เรื่อง อิเล็กทรอนิกส์ กับ การเกษตรมันจะไม่ห่างไกลกันแล้วนะครับ มันจะอยู่ควบคู่กับเรา และก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับลาไปก่อนครับครับ สวัสดีครับ